เปิดยางเที่ยวนึงนะครับ นี่ครับตบมือเป็นกำลังใจหน่อยมา รถคันทำเงิน2 ล้านบาทนะครับมาวิ่งให้โชว์ให้ท่านดูครับไม่มีอีกแล้วนะครับ
เอาละฮะ เดี๋ยวเราดูครับคันนี้ครับว่าจะวิ่งได้ยังไงนะในรุ่นของ Open Unlimited คันนี้ครับเบอร์หลัก5ขับโดยเพชรโรบยาม ทุกท่านครับมือถือสมาร์ทโฟน จับตาดูดีๆครับ ล้อหลังจุ่ม burn block ต่อ burn block เรียบร้อยฮะ และเข้ามาในบริเวณจุดที่ จะต้องทำการ burn ยางระวังนะครับระวังนะครับ
เอาละรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แรงนะครับใช้ความระมัดระวังด้วยนะสำหรับผู้ดูนะครับ
ระวังนะฮะ
นี่แหละครับเสียงมันเร้าใจ
ปรบมือดังๆเลยครับ
สุดยอดครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเบิร์ดหลักห้าจะมาทำลายสถิติของทางด้านหนุ่ยสุพรรณได้หรือเปล่านะครับ ใครจะเร็วที่สุดในประเทศไทยครับเดี๋ยวมาดูครับ หนุ่ยเปิดทำลายไปแล้วนะครับ
เท่าไหร่ครับ
7.6 ครับ
แล้วเบิร์ดหลักห้า
วิ่งอยู่ 7.7 ครับ
ยังไงวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน
ต้องมาดูครับว่าจะทำลายสถิติของหนุ่ยเป๋อสุพรรณได้หรือเปล่าครับจะทวงตำแหน่งแชมป์
แต่ว่า
ที่เร็วที่สุดในโลก
พี่ป๊อปครับเราต้องย้ำกันก่อนนะฮะว่าเราวิ่งคันเดียว
ครับ เอาให้เต็มที่ครับ
เอาให้เต็มที่และทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับ
ถูกต้องครับ
บริเวณที่อยู่ตรงผมนะฮะระวังนะครับ
ด้วยความระมัดระวังนะครับตากล้องระวังด้วยนะ
บริเวณที่อยู่ตรงผมเนี่ยนะฮะ
รถมันโฉบเข้าได้นะครับ
ระมัดระวังนะครับ ตรงบริเวณตาโก้ตรงคิดมาทีนะครับตรงนั้นนะฮะระวังนะครับตรงไฟหน้าตู้กระจกนี่ระวังนะครับรถสามารถโฉบ ได้ทุกเมื่อนะฮะตรงนิ้วที่ผมชี้นะฮะตรงนั้นนะครับ เป็นไปได้อยู่ด้านหลังนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับ ไม่มีประกันชีวิตเบื้องต้นนะฮะ เอานะครับเบรก เลยลุยเว้ยลุย ไหนทำเวลาให้ดูสิ เบสตัวยังเอิร์หลักห้าเวลา
เย้แค่
โอ้โหโปรเมอร์นะครับ
โอ้โหใจมันทำด้วยอะไรวะยกล้ออ่ะ
ยกล้อออกไปครับที่ขนาด
รถยกล้ออ่ะ
weight balance ไว้ยังยกนะ
รถเสียอาการครับต้องยกคันเร่งนิดนึงครับแล้วต่อ
เอาขึ้นได้นะครับจับตาดูให้ดีๆเวลาอาจจะถอยลงมาอีกหรือเปล่าขยับขึ้นอีกไหม เดี๋ยวดูครับ ถ้าพร้อมแล้ว เปิดครับ เปิด สวยงามครับ ปรบมือดังๆเลยครับ
สุดยอด
ขอบพระคุณมากสวยงามจริงๆเดี๋ยวเรามาดูเวลาเบื้องต้นกันในรันนี้ครับว่าเขาสามารถจะทำเวลาได้ดีหรือเปล่านะครับโอเค อ่ะ ออกลายเลย บริเวณด้านหลังครับบริเวณด้านหลังครับรบกวนถอยหลังนะครับบริเวณด้านหลังครับ ด้านหลังตรงด้านนะครับถอยหลังเลยครับอยู่หลังแนว barrier เลยเอาแค่ทีม service เท่านั้น นะครับ ถอยหลังเลยนะครับดูครับบอกลายฮะ
โอ้บอกลายตรงเป๊ะเลยครับสำหรับทีมงานดุยเฝอสุพรรณ
สายตาดีนะ เป๊ะเลยไหมโอเค ทุกท่านครับดูดีๆนะ จับตาดูดีๆนะครับ อยู่ที่สายตาทุกท่านแล้วตอนนี้ 7.6 อีกครั้งได้เห็นหรือเปล่า กับรันนี้ครับ
ห้ามกับพริบ
จั ตาดูจับกล้องดีๆด้วย เอา เรามาดูกัน
โอ้โหตกมีสายนิดๆมีสายนิดๆแต่เวลายังไง7เท่าไหร่ 8.1 ครับ
โอ้ตบมือเลยครับ
ตอนนี้เวลาเป็นที่1อยู่นะครับช่างเบิร์นเป็นที่2นะครับเอาละคันที่3ครับช่างจิวหลักห้า
แม่ ตอนออกไปมีเสียการเล็กน้อย
มาดูครับวันนี้ต้องรู้แน่นอนครับว่ามีเวลาเปล่าฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ
มีอะไรหรือเปล่าลองเช็คให้ดีครับ
เอาแล้วพี่พันธุ์วิ่งมาแล้วครับ
ไหวไหม พี่พันดูหน่อยเร็ว
โอเคครับโอเคครับ
โอเคนะเอาเปิด ไอ้ยา What's going on?
เอาละครับทีมงาน service เข้าไปดูได้ครับเข้าไปดูได้เลยครับ
ดูครับดูครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
พยายามอย่าไป ขวางทางทีม service นะจ๊ะ
โอ้โห แม่งเอ้ย
เอาเลย
พี่พันเกือบ
เอาเลยเฮ้ย
เกือบแล้ว
กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจเปล่า
เอาใหม่ครับ burn ใหม่ครับไม่เป็นไรครับ burn ใหม่
เอาใหม่
เอาให้ตรงครับเมื่อกี้
เอาให้ตรงฮะ บริเวณที่อยู่แนวฉกตรงนั้นนะฮะถอยหลังมาเถอะ
เป็นไงครับ
เชื่อเขา เชื่อเขาถอยหลังมาเถอะ ถอยหลังมาเถอะพระคุณเอ้ย
โลกนี้เกือบจะไม่มีพี่พันแล้วนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ระดับเทพยังขึ้นมาแล้ว barrier ไม่อยากจะเหลา เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถอยหลังเถอะขอบพระคุณมากเดี๋ยวเราดูคันนี้ครับ
เกือบจะไม่มีผู้จัดการพันแล้วนะครับเกือบจะไม่มีผู้จัดการพันแล้วนะครับเกือบแล้วนะฮะ
บ้าแล้วใครก็แต่งตัวหล่อๆให้เราดู
เกือบจะสิ้นชีวิตอยู่แล้วนะครับ
สุภาพบุรุษ หน้าตาดี
กูว่าท่ออันตรายแล้วนะ
โอ้โหมันต้องได้อย่างนี้สะใจว่ะ หนักนะ
แม่การเข้าเกียร์ของนะทางทีมช่างจิวน่าจะมีปัญหานะ พี่พันธ์นะครับระวังเลยครับ ปุ๊บปั๊บมาหลบไม่ทันนะครับ
ตรง barrier เกาะกลางริมซ้ายริมขวาหลบให้หมดนะครับ ผมไม่มั่นใจนะฮะ ผมไม่มั่นใจนะฮะถอยหลบด่วนเลยครับ เข้าอยู่ในแนวปลอดภัยด่วนเลยครับ เชื่อเขา ต้องขอบพระคุณนะคนดูคนชมทั้งหลายที่อยู่ใน งานตอนนี้ นะครับ แหม เขาไขสี่แฉกมันก็ยังก้มไปดูนะ สบายเฮ้ยแอร์เย็นนะเนี่ย แอร์เย็นมากนะหนาวด้วยเนี่ย แล้วก็อย่าลืมนะตรงบริเวณรถพยาบาลเนี่ย ด้านนี้ครับเปิดทางให้ด้วยครับ กันไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับรถพยาบาลครับ ยังคงดูรถอยู่ยังไม่ห่วงตูด โอเค
งานเข้าอีกแล้วครับ
แดงแดงสายแดงครับ
งานเข้าอีกแล้วครับ
งานเข้าไปฮะ
เกียร์ไม่เข้าไม่เท่าไหร่ครับเบรกถึงจะล็อกอีกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร ทุกอย่างต้องมีการ
เรียบร้อยครับ
develop ครับ แล้วมาดูกันครับ คันนี้ มีเวลาแบบเบื้องต้นไหมครับพี่ป๊อป
ยังไม่มีนะครับคันนี้ครับ
ยังใช่ไหมรถคันนี้ใหม่นะ
ใหม่มากครับ
ใหม่เลย
แต่แท็กครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะฮะ
ไม่เชื่อเราไปจับถ้อยเสียได้ยังร้อนๆอยู่เลย
ตอนนี้ครับเบรกหน้าน่าจะล็อกนะครับ
มีการ service เล็กน้อยครับ เอาละครับดูที่ว่าเบรกยังล็อกอยู่ไหม แต่ถ้าไม่ไหวยังไง แจ้งเลยนะครับ มีการ service นะครับ ไหวไม่ไหวแจ้งนะครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อน Race Spirit by Isuzu ครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับสื่อมวลชนทุกท่านที่เข้าร่วมสังเกตการณ์รวมถึงผู้ดูคนชมในงานนี้ด้วยนะครับที่เดินทางกับผมมาตั้งแต่ช่วงตอนเช้างานสระบุรี Street Drag แล้วก็มาจนถึงงาน ISUZU Race Spirit นะครับบางคนผมเห็นตั้งแต่เช้า จนถึงเวลานี้จะเลิกเช้าอีกวันแล้ว อุ้ยเลิกแล้วดีกว่า เลิกแล้ว นะครับ พรุ่งนี้ใครฟิตก็ตามผมไปเพชรบุรีต่อ 7 โมงเช้าสนามแก่งกระจาน
ผู้ชมในแท็กนะฮะ
ผู้ชมในแผงนะ
ตอนนี้ท่อออกขวามือนะครับ
โอ้ยออกขวาด้วยขอบพระคุณครับ ให้มันสุดอย่างนี้เลยฮะโอ้
ตอนนี้ผมไม่ว่านะตอนนี้ให้ดูได้นะใครๆก็อยากชมนะครับรถแรง
ใครๆก็อยากชมนะ
ครับผม
อยากเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เอาเลย ถ้าพร้อมแล้ว จ๊อบครับ เปิดเลย
ตอนนี้นะครับ กำเงินกันแล้วนะครับ
เอาเลย
ที่หนึ่งนะครับ100,000 บาทนะครับที่สองนะครับ50,000
เฮ้ย
บาทนะครับที่สามนะครับ30,000 บาทนะครับ ตอนนี้เวลาที่ดีที่สุด
ผมว่าเขาไม่ได้กำตังพี่เขาเงินใส่ซอง
ครับผม ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ยังเป็นหนุ่ยเบิร์ดสุพรรณอยู่นะครับที่สองเป็นช่างเบิร์ดนะครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้เวลาจะเป็นยังไง
เดี๋ยว ผมจะบอกว่าบนเวทีครับระวังนะเพราะท่อเนี่ยมันเฉียงขึ้นไปหาท่านพอดีเลย บนเวทีนะระวังนะครับท่อออกฝั่งขวามือจะวิ่งเข้าหาท่านประมาณ 45 องศาเลยขึ้นไปหาท่านเลยบนเวทีครับ ล้อหลังจุ่ม burn block เรียบร้อยแล้ว เมื่อพร้อมแล้ว burn ครับ
โอ้โห
ป้ากระจุยฮะบอกมือดังๆหน่อยฮะ
ยอดครับ แม่เสียงดีครับ
จ็อกบนตีครับ
นี่นะฮะ มาซ้อมอยู่หลายเที่ยวแล้วรถมีปัญหาทุกครั้งนะครับและก็มาได้เวลาครับ 8:00 นะฮะ เดี๋ยวต้องมาดูครับรันนี้จะวิ่งเท่าไหร่ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเวลาจะเท่าไหร่นะครับ เอาละครับหลบนะครับฝั่งด้านเซ็นเซอร์นะครับพี่ครับอย่ายืนบังเซ็นเซอร์นะครับขออภัยด้วยนะครับ อย่ายืนบังเซ็นเซอร์นะครับ ตากล้องระวังด้วยนะครับใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ โอ้ย ไม่ยกเวลาน่าจะ
ไงฮะ
7 ไหม 8.22 ครับ
โอ้โห ปรบมือดังๆเลยฮะ จัดไปครับ
ความเร็ว 277 กิโลเมตรต่อชั่วโมง